สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sirinya Taksin รหัส 60811130005 สาขาชีววิทยา วันนี้เราจะมาทำจุลินทรีย์ข้าวแฉะแบบบ้านๆกันนะคะ เพื่อนๆนะคะที่มีข้าวบูดข้าวแฉะข้าวเสียข้าวเน่านะคะ ที่บ้านมีค่าอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถนำมาทำเป็นจุลินทรีย์ข้าวแฉะได้ เพื่อบำรุงพืชผักผลไม้สวนครัวของเรานะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตและยังช่วยให้ต้นพืชของเรานะคะสวยงามเขียวชอุ่มนะคะ และที่สำคัญก็คือเราสามารถนำเศษข้าวที่เหลือเนี่ยไปฝังในดินเพื่อเป็นอาหารของไส้เดือนดินได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ 1 ข้าวแฉะ 2 น้ำเปล่า 600 ml 3 นมเปรี้ยว 4 ช้อนโต๊ะ 4 น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และ 5 กระชอนกรองค่ะ มาดูวิธีขั้นตอนการทำจุลินทรีย์ข้าวแฉะกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเนี่ยนำเอาข้าวแฉะข้าวบูดนะคะ มาใส่ไว้ในภาชนะนะคะที่เตรียมไว้ แล้วก็ให้เรานะคะเทน้ำลงไปนะคะ น้ำนะคะใช้ปริมาณ 600 ml นะคะ เทลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที เพื่อให้ข้าวนะคะมันคายน้ำออกมาก่อนนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเทเอาน้ำข้าวเน่านี้นะคะมาใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เลยนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะเศษข้าวที่เหลือนะคะเราไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ เราสามารถนำเอาไปฝังดินเพื่อที่จะเป็นอาหารของไส้เดือนได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ 4 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่ขวดไว้นะคะ แล้วก็เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 7 วันนะคะ ถึงจะสามารถนำไปใช้งานได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราปิดฝาไว้นะคะ ระหว่างนี้นะคะก็ให้เราคลายเกลียวออกทุกวันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขวดระเบิดนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำจุลินทรีย์ข้าวแฉะนะคะ เราก็จะหมักไว้ 7 วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปผสมเพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้ผักสวนครัวของเรานะคะ อัตราการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้น้อยหรือใช้มาก ตามเหมาะสมตามสมควรเลยนะคะ ยิ่งใช้เยอะผักของเราก็จะยิ่งงามเร็วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะ ไว้พบกันคราวหน้านะคะ คราวหน้านะคะ เราจะมาทำน้ำหมักชีวภาพสูตรอะไรนั้นรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย